สวัสดีครับพบกับเรานะครับในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะครับ
เอ้า
เอ้า
สั้นขอนเมืองทำไมบัวบานอยู่ข้างหน้าครับ
โอ้ยเผอิญว่ามา ดูบ้านสวยนะครับโรงช้างสวย
เดี๋ยว ดูกล้องนี่ครับดูกล้องนี่ครับบอกกล้องไปไกลแล้วนะ
นี่ครับซีโอของเรานะครับเซลกันใหญ่เลยนะครับ
FC กินไหมครับอร่อยข้าวเที่ยงครับผม
โอ้ ข้าวเที่ยงใช่ไหมครับโอ้ยคือสิลำบากแค่ไหนเนาะ
ข้าวเที่ยงฟรีด้วยเนาะ
ข้าวเที่ยงฟรี
แมน FC ซื้อมาให้
โอ้ ไอ้บัวบานคือได้มาอยู่นี่เนาะนี่เนาะ
ผู้เฒ่าบางยูครับ
โอ้
หลักมาก
ผู้เฒ่าบ่อยู่ปูตุ๋ยบ่อยู่เป็นบ่ครับ
แมนมาสองรอบแล้ววันนี้มาดูช้าง
เอ้า มาสองรอบใครมาครับ
เขามาตั้งแต่เมื่อวานคุณตาไงเขามาตั้งแต่เมื่อวานบอกเอาสั่งก็มาด้วยเขาว่า เมื่อเช้าก็มานี่
โอ้ โอ้
ตอนเที่ยงก็มาอีก
มาเพราะว่าคิดถึงบัวบานหรือเปล่า
แมน
โอ้
โอ้มันเด็กกินมันนี่ไป
นี่แหละครับอยู่กับบัวบาน แล้วก็พี่ชื่นใจแล้วก็เจ๊ไพบูลย์นะครับวันนี้นะครับ หลังจากมาจากโรงพยาบาลนะครับวันนี้ มาเจอกับบัวบานพอดีนะครับ นี่จะมาถามข่าวคราวของบัวบานเป็นไงบัวบานสบายดีไหมครับบัวบาน
สบายดีครับ ตอนนี้ โรคเฮอร์ปีกำลังระบาดครับแถวนี้
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้ ไปบ้านไหนก็เจอแต่เฮอร์ปี้เฮอร์ปี้
ทำไมเขาฮิตกันจังเลยสงสัยหัวหน้าเทรน
หัวหน้าทีมพาทำครับ โอ้ไม่ไหวนะครับ
ดูคน เห็นว่าไม่ใช่ธันวาเขาเป็นหัวหน้าทีม
แต่ว่า โอ้ธันวาของเราแข็งแรงครับไม่
ธันวาเขาเป็นก่อนดิ
จะต้อง ก่อนๆต้องเป็นแบบ
ไม่ ประมาณว่า ช้างท้องเสีย
อือฮึ
พอไปตรวจก็เจอ
อือฮึ
พอเจอก็ต้องกินยา
อืม
แต่ถ้าไม่ตรวจ ก็ไม่เจอถ้าไม่ตรวจก็ท้องเสียเฉยครับ คิดว่านะผมคิดว่า
ใช่ครับ มันเป็นความคิดส่วนบุคคล เดี๋ยวเราเข้าไปใกล้ๆบัวบานนะครับ นี่เรามาหยอกบัวบานหน่อยนะครับนี่ ไม่เคยหยอกกันนานแล้วนะครับไปอยู่นู่นเป็นยังไงบ้างครับ บัวบาน
มันทำอะไรช้างผมอยู่ ทำไมหันดาวให้เลย
ผม
หมดแล้วหมดแล้ว
อยากขออะไรครับไปป้าป๋าหรือเปล่า
เล่เล่
นี่ครับดูครับ บัวบานน่ารักขึ้นทุกวันนะครับงาก็ยาวๆ ไม่ใช่พ่อจะตัดอีกแล้วครับ
ธันวา ธันวางายาวไหมครับ เพราะมันอันนี้เองมันสั้นลงเรื่อยๆครับมันแตกนะ
ธันวาก็ อ๋อต่อไปก็จะแตกไปเรื่อยแหละครับถ้าอยู่กับปูน
มันเหล็มเนี่ย
<laughs> ถ้าอยู่อย่างนี้นะครับนี่
ต้องใช้อะไรครับแป๊บบ่ ไอ สายยางบ่
ใช้สายยางครับผ่าแล้วก็ใช้ตัวหมุนรัดท่อนะครับนะ ลองทำดูครับเผื่อจะได้ง่าย
หรือว่าถ้าต่อเขาเลยเหรอ
ต่อเข้าเลยเวลาคุณเอาออกมันจะออกยากนะครับ เพราะว่าถ้าบางทีมันโดนน้ำใช่ไหมครับมันจะอบน้ำไว้นี่ก็ตอกไม่ออกนะครับต้องผ่าออกเหมือนเดิม
โอ้ งั้นไป
ไม่ใช่ว่าจะง่ายๆนะครับ
แล้วของขวัญเมืองนี่ เรารักษางามาตั้งแต่เด็กไหม
ไม่ครับมารักษา
ปล่อยกัน
ใช่ครับ
แล้ว พี่คิดว่ามันประมาณ กี่ปีถึงเราค่อยแบบใช้อะไรมัด
อ๋อต่อพ่อช่วงนี้ก็ปล่อยไปก่อนก็ได้ครับเพราะว่าถ้าประมาณสัก อายุเขาขึ้นสัก 7-8 ปีหรือ10 ปีงาเขาจะเริ่มใหญ่เราก็ต้องดูแลนะครับเพราะว่าช่วงนั้นเราก็ตัดบ่อยอยู่แล้ว
เบิ่งเบิ่งว่ะโอ
โอ้ดูครั้บบาทาลูกพักนะครับ
ใครหนาอีหลีวะใครหนาเขาอีหลีวะ
อ่าน
โอ
ระวังปิกาจูป้าป๋านะลูก
้ เฮ็ดใครหนาเขาพูด
โอ้ยสั่งประหยัดมะเนาะ
โอ้
ช้างไม่กลัวควานนะครับนี่ สังเกตดูนะครับ
ไม่เคยกลัวครับผม
ไม่เคยกลัวแต่เกรงใจใช่ไหมครับ นี่นะครับอยู่กับ CEO นะครับวันนี้ เอ้าแล้วเจอยู่ไสล่ะ
พูดครับผม
ใจโอ้เจหลบมุมอยู่ทางนู้นนะครับนู่น
ลูกๆมายึดที่
นู่น ได้ฝันดีหรือยังครับตอนที่เอาไป หาน้องให้โบบานอ่ะ
โอ้ยังเลยครับ
ได้ฝันหรือยังครับ
ยังเลยครับยังไม่ได้ฝัน
ถ้าเราจะได้โชคเราต้องมีเราต้องฝันก่อนนะครับว่าได้สิ่งนั้นสิ่งนี้มานะครับ โอ้ บ้านแต่ซีโอก็ต้องลดหลายอย่างสี่ละครับ นี่ครับดูโบบาน คุณตาไปไหนครับถึงไม่ได้ขโมยช้างคุณตามานี่
เพิ่นไปชลบุรีครับ
ไปชลบุรี
ไปกับผู้ใหญ่รุนผู้ใหญ่เลผู้ใหญ่รุนผู้ใหญ่
อ๋อ
ไปแกล้งเข้าน่ะ
ที่ ไปทำพิธีเกี่ยวกับเอาไอ้ไม้แกะสลักเข้าบ้านหรือเปล่า
นั่นแหละ นั่นแหละ
อ๋อ โอ้โหดูโชว์งาใหญ่เลยครับระวังนะครับระวังจะโดนนะครับ
ผมไม่ต้องไม่เสียชื่อครับ
อ๋อ
ต้องไม่โดนช้างตัวเองไล่
ต้องไล่ช้างก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าดีนะครับ
พี่เล็กเคยโดนไล่ไหม
โอ้ผมเป็น
คุณมีชื่อเสียงยัง
มีครับมี
ไม่โดนไล่มียัง
ยัง
ยังอ๋อ
ไม่มีครับชื่อเสียงยังเก็บไว้อยู่นะครับยังไม่ได้เปิดเผย
แล้ว ลุงเหมามีแล้ว
โอ้มีแล้วครับมีแล้ว
มีแล้วใช่ไหมโอ้
ทุกคนอยากมีประวัตินะครับ <laughs> จีเป็นยังล่ะนะ
เอามันก็ติดเหรอ
คอมเมนต์จีเขาอยากเขามาข้างในแล้วติเจ้านาย
บอเขาอะไร
โอ้ นี่แหละครับ เดี๋ยวเราไปดูบ้านหลังใหญ่ๆครับนี่เดี๋ยวจะให้ดูบ้านหลังใหญ่ของ เจ๊ไพบูลย์น้องชื่นใจแล้วก็พลายบัวบานนะครับ อลังการมากนะครับ หลังนี้นะครับ
ของคุณวันไหนนี่โอ้ออกพรรษา
ของผมนี่ ก็อยากให้ CEO จัดให้เลยนะครับช่วงไหนก็จัดให้เลยครับ
น่าจะออกพรรษานู่นครับผม
ครับยังไงก็ขอบคุณไว้ก่อนนะครับ
หรือคุณจะเริ่มก็ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปพูดกัน
โอเคครับเพราะว่าเดี๋ยวออกจาก ให้แม่บ้านออกจากโรงพยาบาลก่อนนะครับค่อยคิดกัน
แม่บ้านก็ ใกล้หายแล้วครับผม
อาการดีขึ้นครับหลังจากผ่าตัดแล้วนะครับ ยังไงก็ขอบคุณไปทาง FC ทุกท่านทุกคนนะครับสำหรับกำลังใจนะครับที่ส่งไปให้กับครอบครัวพลายแซมสันขวัญเมืองนะครับ ตอนนี้แม่บ้านก็ปลอดภัยแล้วนะครับ เหลือแค่กลับมาบ้านนะครับก็ตอนนี้ก็ดูอาการไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เราก็เลยเป็นมือกล้องสำรองนะครับวันนี้ <laughs> เพราะว่าคนภาคนอนอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ ตอนนี้ต้องเป็นคนภาคเองนะครับ
ปกตินะครับเห็นเมียเขาจะถือกระเป๋าแล้วก็กล้องถ่าย สามีก็จะขึ้นช้างครับ
ครับ
อันนี้แปลก
แปลกแบบไหนครับ
แปลกตรงที่พี่เล็กมาถือกล้องเนี่ยแหละ
มาเองทำเองใช่ไหมครับเน่เน่ บัวบานนะครับจะโชว์อะไรแปลกๆนะครับเรื่อยๆนะครับ ไม่ให้อะไรปักเท้าหรือเปล่าครับ
บ่มี
ไม่มีนะครับนี่ดูฝ่าเท้าช้างเคยเห็นหรือยังครับ
อันนี้หนาขึ้นเลยนี่
นี่ครับฝ่าเท้าช้างนะครับ นี่ครับ
นิ่มนะครับไม่ใช่แข็ง
เคยเห็นกันหรือเปล่าครับนี่ฝ่าเท้าช้าง เดี๋ยวโชว์อีกข้างหนึ่งครับ
ครั้งนี้ดู ไงโชว์เขาบ้างเวลา
โอ้ย บัวใจครับบัวใจ
ไม่โชว์นะครับ
แล้วไอ้หลังใหม่นี้จะได้โอกาส หรือวันเวลาช่วงไหนครับ
หลังใหม่คืออะไรครับ
หลังใหม่หลังใหม่
ออกพรรษาครับ
ออกพรรษา
ครับ
มีการจัดเลี้ยงไหมครับ
มีครับมีครับ
หรือว่ามีแต่ขนมจีนแล้วมีคนกินหรือเปล่าต้องบอกเขาด้วยนะครับ
มีขนมจีนมีก๋วยเตี๋ยวครับแค่นี้แหละครับผม
เพราะว่างวดนั้นก็มาก็ <laughs> สั่งมาตั้งเยอะนะ
แต่หมดนะครับหมดนะครับ
อ๋อผมรู้ครับไปวัดนะ
หมดก็คือช่างบ้างอะไรบ้างเอากลับบ้าน
ผมก็ได้ไปด้วยครับโล2 โลนะครับ
ใช่ครับพี่เล็กเอากลับบ้าน อันนี้มันสี่ล็อก มันมีบัวบานชื่นใจ
สี
ไพบูลย์แล้วก็ช้างพ่อตาของสิงห์ แต่ถ้าเอาลำพูนมาก็ต้องสร้างเพิ่มอีกโรงนึง
อ๋อ ตรงนี้คือ ว่าง
ตัวนี้คือรื้อออกครับ
อ๋อหรือออก
ใช่เหลือไว้ตรงช่องหลึงจะคือว่า
โอ้ยกระเทินออกก็ออกหมดเลยถ้ากระเทินไว้ก็ไว้หมดเลยครับไม่ต้องรื้อ
เอาไว้ไม่ได้ครับผม
อ๋อเป็นเคล็ดใช่ไหมครับ
มีเคล็ดครับ
อ๋อครับครับที่สร้างนี่ก็เพราะเคล็ดนะ
ถ้าเอาไว้นี่เขาบอกว่าไม่คนก็ช้างจะไปนี่นะ
อ๋อต่างคนต่างไปใช่ไหมครับ
ก็เลยว่าเอาที่สบายใจ
อ่ะ โอเคครับโอเคครับ
แต่ก็ขอตอนแรก เขาบอกให้รื้อแต่มันเข้าพรรษาก็เลยรื้อไม่ได้
อ๋อติดตรงเข้าพรรษานะครับ
มันต้องทำพิธีรื้อเสาเอกครับ
เพราะว่าถ้าพูดความจริงไปเราถือพิธีกรรมแบบโบราณเนาะ
ใช่ครับ
ในพรรษาเราจะไม่สร้างหรือว่าไม่ทำอะไรนะครับ
ที่เรียกว่าคืออีดังไหววะ
คือ
ใช่ไหม
พี่น้องกันว่านี่
ยังว่าอยู่
เอาไปวันหลังเดี๋ยวจะเอามาดูครับว่าจะเหมือนกันแค่ไหน
เอามาดูว่าความเหมือนขนาดไหนครับ
ครับ ก็อาจจะว่าเป็นพี่กับน้องเลยได้นะครับเหมือนกับเฟดเสือเฟดสิงห์นะครับเหมือนกันเนี่ยแหละครับ
ตาดิดด้วยดึงหัวนมด้วยนะเนี่ย
โอ้ของผมยานทั้งสองข้างแล้วนะครับน้ำอ้อยของเรา
อันนี้ยานแค่ข้างเดียว
อันนี้ดึงเรื่องกันบ่โอ้อันนี้สงสัยสีหาวแล้ว
ดึงกัน
สงสัยสิเป็นบ่าวเหรอ
น้องอ้อยกี่ปีแล้วน้องอ้อย
หืม
น้องอ้อยจะปีแล้วครับ
ทำไมเคย7-8 ปีนี่ละ
อันนี้ก็7-8 ปี
นี่แหละครับดูครับพ่อกับลูกเขาเล่นอะไรกันนะครับ นี่เป็นปรมาจารย์เลยนะครับสำหรับผู้พิชิตเฮอร์ปี้นะครับ
ชิดไปหลายตัวแล้วนะ
แต่
เลิฟ หนึ่งตัว แล้วก็
เลิฟเลิฟกับเลิศ
เลิฟกับเลิศอุ้มบุญแล้วนะ
เอาบุญกำลังเป็นนะครับ
ครับ
โอ้เป็นต่อกันจริงๆนะครับโลกนี้นะครับ
โอ้
เพราะว่าดูครับจะดึงพ่อไปไหนครับอยากเล่นกับพ่อหรือเปล่า
หากินหากินครับ
เล่นด้วยครับผมมา
ถ้าโตมานี่คือเสี่ยวอย่างโตมาเนี่ย
ถ้าโตมาเนี่ยถ้าเล่นแบบนี้มันแปลกนะครับถ้าดึงเข้าไปแบบนี้นะ <laughs> แต่ถ้าช่วงนี้น่ารักนะครับช่วงนี้ แต่ถ้าโตไปนะครับถ้าดึงแบบนี้ ต้องรีบนะครับรีบวิ่งออกนะครับ เนี่ยดูครับโชว์อีกแล้วครับโชว์อีกแล้ว
ว่านี่เริ่มนะแต่ก็หนาไม่เยอะก็บางอยู่
ฝ่าเท้าใช่ไหมครับ
นี่บ่มี่อะไรอย่างนี้
โอ้บ่มีดอกยางตัวนึง
ขา บางดอกยางไม่มีแต่ว่าเริ่มมีแต่ก่อนนี่แดงเลยนะนี่ บางมาก
แต่ก่อน สงสัยจะเดินเวลาเขาเดินเขาถูกับดินนะครับ
ปูนอยู่นะครับ
เขาไม่ค่อยยกขา
ปูนอยู่
นี่ครับโอ้ นี่แหละครับความน่ารักของควานช้างครับช้างครับ ความน่ารักนะครับ ถ้าอยากดูความน่ารักต้องเข้ามาดูในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองเยอะนะครับ <laughs> ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ1ไลค์1กำลังใจนะครับแล้วก็ให้ FC ทุกท่านทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ